สวัสดีครับ ผมคุณเกียรติศักดิ์ฮียุงตวน วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์กูรูชื่อเบาคนหนึ่งที่เขาจะมาตอบคำถามให้เราเกี่ยวกับ ไอ้ศึกวันศึกวันแชมเปี้ยนชิพมวยที่เขาเพิ่งมีจัดกันไปวันนี้ชิงแชมป์โลก ระหว่างคู่ตะวันฉายพบกับโจณัฐวุฒิเขาจะมาตอบปัญหาให้เราว่าที่เขามีข้อครหากันในโซเชียลโอเค เดี๋ยวเราจะไปเชิญพบกับ เชิญพบกับคุณยังพลเลยครับ สวัสดีครับ คุณยังพลสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณดูนะครับ
สวัสดีครับ
โอเค คุณชื่ออะไรครับ
ยังพลครับ
อ่ายังพลใช่ไหมครับ โอเค แล้วก็จะถามว่าคุณมีชื่ออะไรในวงการมวยครับ คุณชื่อว่าอะไรในวงการมวย
ตะวันฉายครับ
ชื่อคุณชื่อคุณคุณชื่อตะวันฉายแล้วครับ
ไม่ใช่ครับ
คุณชื่อคุณครับ ชื่อคุณ
เพชรบ้านไร่สิงห์มาวิน
โอเคครับเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินนะครับอ่าปัจจุบันได้ซ้อมมวยอยู่ไหมครับ ได้ซ้อมที่ไหนอะไรยังไง ช่วยบอกให้คนดูทางบ้านได้เข้าใจด้วยครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยวัดเขาวงสอสัมพันธ์ แล้วก็ซ้อมอยู่กรุงเทพครับผม
อ๋อโอเคครับ ได้เขาได้ซ้อมอยู่กรุงเทพวัดไอ้ผมก็ฟังไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวจะใส่ซับไว้ให้ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปให้เขาได้ให้ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคู่มวยที่เพิ่งชกกันไปวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะตัดไปที่โต๊ะสัมภาษณ์กันเลยนะครับ โอเค เราจะขอถามคำถามกันเลยครับ ตอนนี้ในโลกโซเชียลค่อนข้างจะมีเสียงแตกเป็นสองฝ่าย บางคนเขาก็บอกว่าตะวันฉายสมควรที่จะเป็นแชมป์ในรายการวันแชมเปี้ยนชิพ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าไม่เห็นด้วยกับฝ่ายที่ตะวันฉายได้แชมป์คืออยากให้โจณัฐวุฒิเป็นฝ่ายที่ได้แชมป์เพราะว่าดูจากการรูปแบบอะไรก็เป็นความคิดเห็นที่แตกต่างกันไป คุณยังพลคุณไม่ใช่สิ คุณ อัมพลเอ้ยยังพลสิงห์มาวินเพชรบ้านไร่ใช่ไหมครับโอเค ขอเรียกสั้นๆได้ไหมครับ เรียกแค่ยังพลโอเค ผมจะถามคุณว่าคุณมีความรู้สึกยังไงที่สำหรับที่เสียงแตกต่างเป็นสองฝ่ายอย่างนี้อ่ะ คุณช่วยตอบผมหน่อยครับ ช่วยตอบคนดูทางบ้านนะครับ ว่าคุณมีความรู้สึกยังไง โอเค
เอ่อที่ว่าตะวันฉาย ชิงแชมป์ประมาณ ร้อยสี่สิบสองปอนด์แล้วก็ชนะประมาณชนะประมาณ สองอาทิตย์ ประมาณกว่าชนะชนะชนะประมาณมุมแดง แพ้กับโจธนวุฒิ จะต้องชนะแน่นอนครับผม เขาเก่งเขาเก่งนักมวยมุมแดงครับผม
โอเค ซึ่งคำตอบที่ได้มาเมื่อกี้นี้ ผมก็คิดว่า ไม่ได้อะไรเลย งั้นไปคำถามต่อไป การที่คุณบอส ซี อี โอ ของวันบอกว่าจะมีการจัด rematch ที่ประเทศอเมริกา คุณมีความรู้สึกยังไงครับ คุณยังพล
ที่เป็นชิปก็เป็นเอ่ออเมริสหรัฐอเมริกา จะเป็นชิปก็อรวรรณ นะ เป็นว่า เป็น เก่งว่าอาจจะเป็นชิปนะ ก็เป็นนักมวยไทยเป็น เห็นว่าเป็นได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ชิมชิปประมาณร้อยหกสิบหกชิมชิปประมาณจะเป็นชิงแชมป์ มากกว่าเองนะครับผมว่า
โอเค เป็นคำตอบที่เหมือนเดิมเลยครับ ไม่ได้อะไรเหมือนเดิม โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะถามคำถามต่อไป เออคุณมีความคิดเห็นยังไงกับการที่ตะวันฉายได้แชมป์กะแล้วทางโจณัฐวุฒิไม่ได้แชมป์ คุณมีความคิดเห็นยังไง คุณช่วยตอบผมหน่อยครับ โอเคครับ
ตะวันฉายก็ ชนะชิงแชมป์ประมาณซูเปอร์เฟเธอร์เวทนะครับเป็น ชนะเก่ง เก่งก็ ต่อยมวยไทยเก่งกว่านะครับ ว่าเป็นเก่งกว่าเห็นต่อย ตั้งแต่แพ้ประมาณแพ้ไม่ใช่ชิงแชมป์ครับคือโจธนวุฒิ ไม่แพ้เลยนะครับไม่
เอ่อณัฐวุฒิครับ
โดนณัฐวุฒินะครับไม่ไม่แพ้แล้วก็ไม่แพ้แน่นอนว่า
ครับ
ก็ไม่ไม่แพ้ก็ไม่ไม่ได้ชิงแชมป์แล้วก็เป็นมุมแดงตะวันฉายชนะประมาณ สิบเก้าต่อสิบห้า สามเสียง แล้วสมาสามท่านแล้วสามเสียงแล้วนะครับว่าเป็นเป็นเสียง ที่มีวงดีพาดตีนักมวยครับว่าตีนักมวยไทยครับผม
ผมก็ไม่มั่นใจว่าทางด้านคุณยังพลได้เข้าใจคำถามผมหรือเปล่า เพราะว่าสิ่งที่เขาได้พูดมาผมค่อนข้างจะพูดได้ประมาณสองคำว่าคือไปเรื่อยเลยครับ แต่ก็แน่นอนเราก็ได้ได้ความคิดเห็นจากท่านกูรูชื่อเบาคนนี้ที่เขาเป็นแฟนพันธุ์แท้ทางด้านมวยกีฬามวย เดี๋ยวเราก็จะต้อง ปิดคลิปกันตรงนี้แหละ เราก็ต้องจากลากันตรงนี้ เดี๋ยวก่อนจากลาผมอยากรู้ว่าคุณยังพลมีความสามารถทางด้านอะไรบ้างครับ เดี๋ยวก่อนจากลาขอถามเพียงเท่านี้
ร้องเพลงแรปลูกทุ่งแล้วก็นักมวยไทยอะไรทุกอย่างครับแล้วก็มันยืนอยู่แต่สบู่ครับ สบู่ก็ถือได้นะครับแล้วก็ตามบวชเล่แล้วก็บวชเล่แล้วก็แล้วก็แรปแรปด้วยแล้วก็เป็น แล้วก็ใส่ ใส่นักมวยใส่มงคลครับผม
ครับ โอเคครับ ก็เป็นการสัมภาษณ์ที่ ไม่มีสาระแล้วก็ไม่มีหาอะไรเลย ก็คือสัมภาษณ์เฉยๆครับ เพราะว่าอยากรู้ว่าคุณเขาคุณยังพลเขาจะรู้สึกยังไง ก็คงต้องปิดการสัมภาษณ์ไปด้วยณเวลานี้ณเท่านี้พอครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตลาจากกันไปก่อนครับ ผมคุณเกียรติศักดิ์ฮียุงตวนขอลาไปก่อนครับ
ผมยังพลขอลาไปก่อนนะครับ
โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง JR Kurth ด้วยครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ